เฮ้ย นี่ นี่ ฮะเฮ้ย
สามชาอะไรคึกแท้
จับชาอะไรขึ้นเต้
ฮะ
เออถอยมามา
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้านะคะกับน้องครีมนะคะ
มาสูง มา
ยินดีต้อนรับ
มาไอ้กี่ได้มา
เข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ
เฮ้ยมาเสือมามา
โอ้โห
มา
หนูมาเด็ด เด็ดผักแต่เช้า
เต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเสียก้อนหน่อยเสียก้อนหน่อย
ไหนทำยังไงคะคุณเก่งเฮ้ย
เสียก้อนหน่อยเออ เสียก้อนนี่นี่เออ เฮ้ยจ่าของกันแล้ว
อารมณ์ดีนะ อารมณ์ดี อะไรลูก
มามามา
อะไรลูก
เครื่องมาเครื่อง มา
ไหนลองดิ
มามา มา
นอนกลางถนนเลยคิม
action หน่อยโชว์มาลงมามา ทางลงเลยโชว์มาลง action ยังไงโชว์มาลง
อืมบรรยากาศวันนี้ก็คือ
นี่ลงลงลง
อ่า
รับลงรับลง ดู มามา
<laughs> บรรยากาศวันนี้นะท่านขาจะบอกว่าดีมากนะคะ น่านอนบอกคิม แต่วันนี้พาลูกสาวมาเดินเล่นนะ
เต้นน้อยประตู ไปไหม เออเต้นน้อยเออ มา ยกเลยเออยกไปไอ้ยกนิดนึง ยกหน่อยเออ ยกหน่อยอ่ะมาสูงมาสูงสูงกลับกันเออดู ลงมา
สวยยังอ่ะ ฮะ
ลง
อนุสวยยังคะ ไหนไหน
จุบหน่อยจุบหน่อยแล้ว
โอ้ยหนูสวยยังคะคุณแม
จุบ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 ตัวเองอ่ะจุบจุบหน่อยจุบจุบ
่นะ ลูกสาวมาส่องกระจก อ่าหนูสวยยังคะโอ้
จุบมา จุบหน่อย
ไหน
เออ มาจุบมา
<laughs> ตกใจไหมลูก
มาจุบ
ตกใจตัวเองไหมอ่ะ
เออ
เออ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 
มามา
เอาดอกอัญชัน
ดูดู เออ ใจเองตัวเองก่อนเลยใจเองก่อนนะใจเองยังไง โอ้โห
ขอ
มา
ขอตัวเอง <laughs> ขอ ขอให้ตัวเองนะ
ดู
ไหน
ตัวเองหน่อยเนาะเอ๊ะใจยังไง
แอบส่องกระจก
เอ๊ะ จุ๊บเอ๊ะจุ๊บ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 เลย
อ่ะ
เออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ครั้งแรกช้างส่องกระจก
เออ
เอ้ย ไป
เออ
สวยแล้วนะ ไปต่อได้นะน้องกีบอกสวยแล้ว
เยอะๆมา
กินต้นไผ่ต่อนะน้องครีม ก่อนกลับกินต้นไผ่เลย
คิมจ๋า เฮ้ย เฮ้ยนะดูกระจกส่องกระจกเสร็จแล้วก็วิ่งเลยแล้วทีนี้
ลุกแล้วลุกแล้ว
หางชี้หางชี้แล้วหางชี้แล้ว โอ้โห
เป็นไงดึงหัวมั้ง
ต้นไม้แห่งความสุข วินวิน หับมาหาน้องครีมแล้วน้องลูกพี่เนาะนี่
เฮ้ ระบบ ธนาคารช่วย
หวีนางชอบ หวีนางชอบเลยนะนางชอบ ทั้งถูทั้งกินนะคะ อะไรจะมีความสุขอย่างนี้โอ้โหตกใจเสียงอะไรอะ ฮะ
ร้อย
ฮะ เอาหางชี้ละหางชี้ละ เอาไงต่ออะระวังป่าราบนะลูกนะ หางชี้ละ เอาเอา เอา
ตกลงซ่อนคือตวงใหม่
ฮะ
ตกลงซ่อนคือตวงใหม่
<laughs> ฮะเป็นไรลูกโอ้โอ้โหโอ้โหถอยมาเลยนะ ไอ้เหี้ย <laughs> ถูไปเต้นไปก็มีนะคะลูกสาว
ที่ที่ อาปูเนาะ เอา เออ
นี่นี่
มา
นี่อันนี้
มา
ไม่อยากกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
อีกวิ่งอีกรอบหนึ่งแล้วคิม
ยังอยากเล่นอีกยังอยากเล่นอีก
มามามา น้อย
พ่อน้องไอ้ว่ากลับบ้านสิ
ไปไปไป มา เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าจีพูดให้ลูกไอ้ลูกกลอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมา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 
อย่ามาเลย
มาเยอะเยอะเยอะมาฮีแกของเราหน่อยมามามาเยอะ เฮ้ยเยอะเยอะมา มามามา
ไปแล้วนะครีมจะไปแล้วนะ ครีมจะไปแล้วนะ
โอ้ย
เราจะไปแล้วนะลูก
เยอะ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 
ไปแล้
มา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 
ว
มา
ไปแล้วไปแล้วเยอะๆละมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับบ้านไป
เยอะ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 
ไม่อยากกลับนะคะแม่แม่ดู ไม่อยากกลับนะหนูยังไม่อยากกลับเลยนะ ครีมแม่จะกลับแล้วนะ มาแล้ว บองบองบอนี่อะไรนะ ดำดำบอง เอาดำ เอาละ
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยมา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 
เอาแล้วนะครีมวิ่งนี่ ไกลนัก
มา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 เฮ้ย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 
อย่าได้เยอะ
โอ้ยเยอะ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 
เอาไงล่ะลูกระทึกเลยเวลาทีนี้เอาวิ่งอ่ะโอ้ยนะ
มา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 
รัน
ถอยถอยถอย
สงสาร เป็นไงลูกเหนื่อยไหมคะ
ถอยถอยเอา
มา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 สัมภาษณ์ก่อน อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องครีมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้
ไล่หมาเขายังไงเนี่ย
ฮะหนูจะไปไล่จะไปไล่พี่ดำบ่ลูก
สมมติดีใจดีใจกันเออ
เป็นยังไงบ้างดีใจก่อนดีใจได้มีเพื่อนเล่น
ดีใจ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 เออ
อ่ะดีใจได้มีเพื่อนเล่นเออดีใจได้มีอ่าลูกสาวแม่แม่ก็มีโมเมนต์แบบตลกตลกนะ
ดีใจดีใจ
รู้ซะมั่งว่าใครใหญ่นะน้องครีมบอก หนูแค่อยากมีเพื่อนเล่นเฉยๆอะทำไมทุกคนต้องตกใจกลัวหนูด้วยเนาะนะ ถือว่าเป็นการอ่ะออกกำลังกายยามเช้าๆนะคะกับลูกสาวดาหวานคนนี้นะคะ ไปกลับบ้านกันค่ะนะคะ
ไปกลับบ้าน สุมันสองสามชาติไปขึ้น
ขอสามชาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวดังๆนะแปดนะ
ขอสามชา
สามชาติหน่อยสามชาติ
ขอสามชา
มามามาไหน เฮ้ย นี่ นี่ ฮะเฮ้ย
สามชาอะไรคึกแท้
สามชาติอะไรขึ้นเต้
ฮะ
เฮ้ยถอยมามา
โอ้
ถอยถอย อ่ะมาสู้มามาสู้มาอ่ะสามชาติหน่อยสามชาติหน่อย
ตึกตึก
เสียหน่อยไปนะไป
เออเออเออมาเขาไม่ให้หนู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 วิ่งไปเองนะ
เออ ไป
อ๋อ ไปกลับบ้านเลยป่ะบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน
มาสู้มัน
บายบายก่อน
บายบายพี่บายบายมามาสู้มันบายบายแล้ว
บายบาย ขี่มาบายบาย
บาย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 เอาเสียงด้วยเป็นด้วย
ไป
เฮ้ย
เป็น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 กรีด
กรีดหน่อยกรีดหน่อยกรีดหน่อยเนอะกรีดด้วยสูงกรีดหน่อยเสียงอะไรล่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
เออกรีดแล้ว
ไปเข้าคอกเข้าคอกไปหาพักพวกเลย